กลายเป็นสินค้าที่กระแสดีและมาแรงตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวกันเลยแหละค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ สารสกัดซินไบโอติก ที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย พร้อมบำรุงผิวและช่วยดูแลรูปร่างนะคะ รวมทั้งยังจะช่วยปรับสมดุลในร่างกายของผู้บริโภคให้ดีขึ้น กับผลิตภัณฑ์ LISH FLORA แบรนด์ LISH โดยบริษัท PKL Multimedia จำกัดของ CEO คนเก่ง คุณนัฏฐาพร อนุวงศ์และล่าสุดนะคะขอตอกย้ำความเป็นสินค้าดีมีคุณภาพ รวมทั้งการบริหารที่ดี เข้ารับรางวัล Manager Award 2020 หรือรางวัลผู้บริหารธุรกิจดีเด่นประจำปี 2563 จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือ สวนท ที่ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียนจัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ห้องบันทึกรายการสถานีโทรทัศน์ IPM โดยได้รับเกียรติจากพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรีนะคะ ให้เกียรติเป็นประธานในการมอบรางวัลดังกล่าว
สวัสดีค่ะ นัฏฐาพร อนุวงศ์นะคะ ประธานกรรมการบริษัท PKL Multimedia จำกัดค่ะ ของเราจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัว LISH FLORA นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากขอเท้าความก่อนนะคะเนื่องจากเฟิร์นเนี่ยก็อยู่ในวงการของสายสุขภาพมานานนะคะ และเราก็มีความประสบความสำเร็จนะคะในการทำธุรกิจผลิตภัณฑ์ในเชิงสุขภาพมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ด้านเส้นผม ลดผมหลุดร่วงแบรนด์ลาวาไทยแลนด์นะคะ แล้วก็นาฬิกาเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นสมาร์ทวอชนะคะทำให้เราเล็งเห็นความสำคัญนะคะ ในเทรนด์ของสุขภาพนะคะ และอีกเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือเทรนด์ของนวัตกรรมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ นั่นก็เลยเป็นที่มานะคะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ แบรนด์ชื่อว่า LISH นะคะ ซึ่งตัว Product แรกที่เรากำลังจะ launching ออกมาก็คือ LISH FLORA ซึ่งเป็นตัว Synbiotic นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโปรไบโอติกและร่วมกับพรีไบโอติกนะคะ ซึ่งเราได้ถูกคิดค้นนะคะ แล้วก็ต่อยอดมาจากงานวิจัยทางการแพทย์โดยเฉพาะเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆเราทำการ research นะคะ เนื่องจากว่าเราทำผลิตภัณฑ์สายสุขภาพมาโดยตลอดนะคะ เราก็จะเล็งเห็นในกลุ่มที่รักสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ ซึ่งตัว Product ตัวนี้เราบอกแล้วว่าเราคัดสรรในส่วนที่เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีด้วย ซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะ ในประเทศไทยตอนนี้ที่เราทำขึ้นมาเลยนะคะ ดังนั้นเรื่องของ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเน้นในส่วนที่เป็นเรื่องของการปรับสมดุลในร่างกายนะคะ แล้วก็ปรับเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็เรื่องของการดูแลผิวนะคะ ลดไขมันรอบเอวด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยเช่นกันค่ะ ตัวนี้ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะแก้ไขมาตอบโจทย์ความต้องการให้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ และก็กลุ่มคนที่รักสุขภาพได้อย่างตรงจุดมากๆเลยค่ะ จริงๆเราก็คาดหวังนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกว่าเป็นตัวแรกในประเทศไทยตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราเน้นความสำคัญในเรื่องของนวัตกรรมนะคะ ตัวนี้เนี่ยทางบริษัทก็เลยทำการคัดสรรเชื้อจุลินทรีย์ที่มีมากถึง 7 ชนิดด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวจุลินทรีย์ที่ดีมันมีอยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เราเน้นในการปรับสมดุลร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเรื่องของ side effect ต่างๆ ที่ทางลูกค้าเคยเจอทั้งเรื่องของ side effect ที่เรื่องของ yoyo effect นะคะ หรือว่าเรื่องของผลข้างเคียงนะคะ ตัวนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เราก็เลยมีความคาดหวังว่าตัวนี้เนี่ยเราจะทำการ launching นะคะ แล้วก็กระจายไป ทั่วประเทศนะคะ ผ่านทางตัวแทนจัดจำหน่ายเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับตัวแรกนะคะ อย่างที่บอกว่าผลิตภัณฑ์เรานะคะภายใต้แบรนด์ LISH นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกซึ่งเป็น LISH FLORA ที่เป็นออกมาเป็นในนามของ Synbiotic นะคะ หรือว่า Pro บวก Prebiotic นะคะ ตัวนี้เรา plan ในการทำการตลาดนะคะ เริ่มต้นตัวแรกนี้นะคะ ผ่านทางช่องทางตัวแทนจำหน่ายนะคะ แล้วก็เราก็จะกระจายทางช่องทางออนไลน์ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในลำดับต่อๆมานะคะ เราตั้งใจที่จะผลิตอาหารเสริมหรือว่า ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ในสุขภาพให้ครบทุกด้านนะคะ ซึ่งกลุ่มที่เราเน้นเป็นพิเศษในอันดับต้นๆเลยก็คือกลุ่มของผู้สูงวัยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็จะให้ความใส่ใจในสุขภาพของผู้สูงวัยเป็นพิเศษนะคะ และนอกจากกลุ่มผู้สูงวัยแล้วก็ยังมีเด็ก แล้วก็วัยอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ ตลาดต่างประเทศเราได้มองนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีแผนในการที่จะขยายธุรกิจของเรานะคะ ไปกลุ่มตลาดที่เป็นต่างประเทศมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่า เราให้ความสำคัญในเรื่องของนวัตกรรมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เราก็เลยมีแผนในการเปิดอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมานะคะ ในการที่จะ ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ Food Innovation นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีแผนที่จะยกระดับคุณภาพเรื่องของสุขภาพของคนไทยได้ดีขึ้น แล้วก็มีการใช้ทรัพยากรไทยนะคะ เพื่อไปสู่ตลาดสากลค่ะค่ะ จริงๆแล้วเราเข้ามาได้ที่ LISH เลยนะคะ ก็เราก็มี plan ว่าจะ launching ออกมาในช่วงสิงหาคมนี้นะคะ ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนในการ launching อยู่นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามตัว LISH นะคะ แล้วก็ในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า LISH FLORA นะคะ ที่ทางบริษัท แล้วก็ทางทีมงานเฟิร์นตั้งใจในการคัดสรรคุณภาพมาเพื่อคนไทยเลยค่ะ